เคนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับ โปรเจกต์ก้านลานนะครับ ผมว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้เนี่ยดูให้ดูนะครับ คือแตกนี่หลุดเลยนะครับ มีสองรอยนะครับ ตัวแรกผมเอาไปเมื่อวานลมแรงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หักเพราะลมแรงนะ หักเพราะว่ามันลงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงแรงด้วยนะครับ คือผมลงเซฟมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลงไม่แรงนะครับ ก็คือลายเดิมนะครับ แม่ข้างเดียวกันด้วยนะครับ คือหักนะครับ มีสองข้อเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยนะครับ เป็นรอยงอๆนะครับ ก็คือล้มเหลวนะครับ แล้วก็ผมประทับใจอย่างเดียวก็คือเรื่องของผิวนะครับ เรื่องของความไม่มีตาของมันนะครับ ไม่มีตาไม้นะครับ แต่เรื่องความความกรอบนี่ก็ต้องยกให้นะครับ มีคนเตือนแล้วนะครับ ไม่ฟังนะครับ โอเคนะครับสำหรับก้านลานนะครับ ผมว่าผมจะไม่ไม่ทำต่อนะครับ ก็คือแต่จะเก็บเก็บงานไว้แก้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเอาตัวไว้นะครับ แล้วก็เอาขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวปีกเนี่ย ผมจะแก้นะครับ แก้ปีกโดยการใช้เป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปหาซื้อไม้ไผ่มานะครับ เป็นงานแก้ก้านลานนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ก็เสียดายนะครับ เสียดายลายนะครับ <laughs> ลายลายอุตส่าห์ติดสวยนะครับ ก็คือแม่งเสียดายนะครับ เสียดายลายมากโหก็คือสองตัวนี้คือมันขึ้นดีมากนะ ไม่ใช่ว่ามันขึ้นไม่ดีนะครับ ก็ไม่ต้องสนสะพายนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ดินน้ำมัน แต่ตัวเนี้ยคือไม่ต้องใส่นะครับ คือขึ้นดีเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวนะครับ อายุสั้นไปหน่อยนะครับ ก้านลานไม่เข้าท่าเท่าไหร่สำหรับใครที่ชอบก็ชอบนะครับสำหรับผมผมว่ามันกรอบ ผมไม่ประทับใจเลยตั้งแต่มันหักแล้วก็แบบคือมันหักได้ง่ายครับ มันหักง่ายมากหักแบบ คือมันไม่ควรจะหักอะแต่มันหักอะถ้าเป็นไม้ไผ่เนี่ยมันไม่หักนะครับโหแบบคืออุตส่าห์ชอบหลงรักมานะครับ ใจสลายเลยนะครับ ก้านลานนะครับ คงไม่ได้ทำนะครับ ก้านลานอีกนะครับ คงจะเป็นงานไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานลองนะครับ เพิ่งลองทำแล้วก็ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นใช้เป็นลานอะไรแบบไหนยังไงนะ อันนี้คือผมก็สั่งเข้ามานะเขาบอกว่าเจ้านี้เนื้อดีนะครับ ผมก็ไม่อยากพาดพิงไปถึงใครนะครับก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นไม่ระวัง แต่ว่าผมก็ว่าผมระวังนะ แต่ว่าผมว่ามันกรอบไปนะครับ ลาน ถ้าให้เลือกนะครับ ก็เป็นไผ่ดีกว่านะครับ ไผ่ดีกว่าเพราะว่าตอบโจทย์กว่านะครับ แล้วก็มันเบานะครับ เบากว่าลาน ลานมันติดแค่ว่าภาพลักษณ์มันน่าสวยนะครับ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพนะสู้ไม้ไผ่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ จากประสบการณ์ที่ได้เล่นสองตัวนะครับเรารู้สึกว่ามันเปราะนะครับมันเปราะไปหน่อยนะครับ แต่รวมๆแล้วคือมันสวยนะครับถ้าเรื่องของความสวยเนี่ยคือ เต็มสิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความทนทานเนี่ยไม้ไผ่ดีกว่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าอ่าเนื้อลานที่ผมได้มาเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับอาจจะมีส่วนนะครับแต่ว่า ผมแม่งหมดศรัทธาเลยอ่ะผมพอผมมาหักแบบสองตัวแล้วแบบหักแบบไม่น่าหักอ่ะ แล้วมันหักง่ายแล้วมันแบบโอ้โห คือ เสียใจมาก <laughs> โอเคแต่ว่าผมก็จะไม่ทิ้งทั้งหมดนะครับก็คือเดี๋ยวจะเก็บอ่า ตัวกลางนะครับเพราะว่าตัวกลางเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วมันตรงมันสวยอยู่แล้วมันไม่มันไม่หักอยู่แล้วกลางกับขาเนี่ย เวลาหักมันจะหักปีกนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนปีกกันสองตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวดูทรงนะครับโอ้โหสากขึ้นดีนะครับตัวนี้ไม่ต้องสนกันเลยนะครับไอ้สองตัวนี้คือ ขึ้นดีสายดีนะครับสายสวยเลย แต่เสียดายอายุมันสั้นนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะเป็น ยังไงนะครับก็ เดี๋ยวติดตามชมนะครับก็คือไม่ทันได้เห็น คลิปขึ้นสวยๆสักทีนะผมก็ว่าจะถ่ายนั่นแหละ แต่ว่าคือจังหวะลงอ่ะ ผมเซ็งมากเลย โอเคครับผมเดี๋ยวฝากติดตามนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ